สนับสนุนโดย MM88 Royal
ถ้าสนใจแล้วก็ add เลยที่แอดเกมมัน กล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนเกมพลพรรคนักลงทุนทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้เกมมันมาใหม่คบกันอีกแล้วกับพี่พลสุรพลคนอยากรวยคนเดิมนะ วันนี้เรามาอยู่กับหน้าสล็อตอีกแล้วกับนี่เลยค่าย King Marker นะจ๊ะ มันอาจจะฟังดูเหมือนกับนักสนุกเกอร์นะก็ช่างมันไม่เป็นไรนะ เกมค่ายนี้ก็เยอะแยะมากมายไม่รู้จะเล่นกันจบสิ้นวันไหนนะรีวิวทุกวันเลยปะโถเอ้ยมีเป็นร้อยเป็นพันแล้วเราจะเล่นเกมไหนล่ะ แต่ก็มีเลือกๆไว้นั่นแหละนิดหน่อยนะไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะเอานี่เลยแล้วกันนะปีนี้ปีอะไรไม่รู้แต่ลิงน่าจะมา น่าสนใจโอเคสล็อตนี้ก็จะเป็นสล็อต1นะ1เส้นนะหรือเส้นเดียวนั่นแหละ ก็ลุ้นแค่3ตัวเข้าตรงเส้นก็พอทุนผมมี 1,030 บาท ผมก็จะ auto เลยแล้วกัน bet ทีละ10 บาท เอ๊ะ bet 10 บาทเดี๋ยวดูก่อนนะ auto สักเท่าไหร่ดีโอเค25ตาไปก่อนเนาะ เส้นเดียวก็ง่ายๆเลยเราก็ลุ้นให้มันอยู่ตรงเส้นตรงกลางเนี่ยปะโถง่ายอย่างเงี้ยเห็นไหมกล้วยมาเนี่ยกล้วยมาก็อ๋อได้10นะ10คูณ10ก็ได้100ง่ายๆเลยเป็นไงล่ะ จากทุนผมตอนแรก 1,030 บาทดูซิว่าจะไปถึงเท่าไหร่นะจ๊ะ เราจะมารอมันเข้าโบนัสกันดีไหมล่ะมันจะเข้าให้ไหมล่ะ ทำไมล่ะปะโถอ้าวลิงมาหน่อยนะเขาบอกตัวที่เยอะที่สุดคืออะไรว่าถุงเงินหรือถุงทองหรือถุงท้ออะไรไม่รู้ช่างมันไม่สนใจ นะไม่สนใจนะกล้วยมาอีกแล้วอีก10 10คูณ10 100 บาทรับทรัพย์มา ตอนนี้เงินขึ้นมาที่ 1,160 แล้วแต่มันจะขึ้นต่อเรื่อยๆนะเราอย่าไปหยุดมันนะอย่าหยุดยั้งกันเลยทีเดียว นะขอลูกท้อสัก3ลูกสิ ลูกท้อสัก3ลูกหน่อยนะอ้าวกล้วยมาอีกแล้วปะโถเอ้ยกล้วยมา10คูณ10เป็น100 1,200แล้วตอนนี้นะแต่มันก็ลดเรื่อยๆนะเพราะเราไม่ได้หยุดเล่น เอาไงดีวะ หมุนต่อนะ auto หมดไปแล้วก็หมุนต่อไปเลยไม่สนใจ มาอีกแล้วกล้วย3กล้วยนะก็อีก100 บาทเป็นเท่าไหร่ 1,200แล้ว โอเคเลยว่ะเอาว่ะ ลองดูสิจะถึงไหนเอากล้วยมาอีกแล้วปะโถโอ้โหกล้วยเยอะจริงๆแหมมันง่ายๆเหมือนปอกกล้วย1,330เฮ้ยกำไร300แล้วเฮ้ยโอ้ทำเป็นเล่นไปโอเคถ้าสนใจก็ add กันมาเลยนะถ้าที่แอดเกมมัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ